มาทางด้านสาขาดุริยางคศิลป์วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัย Mahasarakham ได้และกลุ่มนิสิตเครือข่ายและศิลปวัฒนธรรมชมรมศิลป์อีสานได้เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมแก่นักเรียนค่ะจนโรงเรียนบ้านนาดีศรีสุขตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยนะคะได้รับรางวัลประเภทโปงลางและเดี่ยวเครื่องดนตรีพื้นบ้านค่ะ
ที่โรงเรียนบ้านนาดีศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัด Mahasarakham อาจารย์รักบัญชาพิมพจันทร์ อาจารย์ประจำสาขาดุริยางคศิลป์ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัย Mahasarakham และกลุ่มนิสิตเครือข่ายศิลปวัฒนธรรม ชมรมศิลป์อีสาน สาขาดุริยางคศิลป์ จัดกิจกรรมเพิ่มพูนความรู้ทักษะด้านดนตรีพื้นบ้าน สู่การเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม แก่นักเรียนจำนวน 125 คนของโรงเรียนบ้านนาดีศรีสุขเพื่อเป็นการเผยแพร่ หรือเพิ่มทักษะให้กับนักเรียน ผู้ปกครองที่มีความสนใจด้านดนตรีพื้นบ้าน เพิ่มศักยภาพและเทคนิคต่างๆในการบรรเลงวงโปงลางเทคนิคที่ถูกต้อง และเล็งเห็นความสำคัญทางด้านดนตรีอีสานและการอนุรักษ์เผยแพร่ ศิลปวัฒนธรรม เพื่อที่จะได้นำไปประยุกต์ใช้กับวิชาชีพ และเรียนรู้สืบต่อกันไปในอนาคต ซึ่งการศึกษาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่นอีสานเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการรักษามรดกอันล้ำค่า ที่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายได้สั่งสมมา ที่จะให้ลูกหลานได้อนุรักษ์สืบทอดศิลปวัฒนธรรมทางด้านประเพณีวิถีชีวิต ดนตรีและภูมิปัญญาของชาวอีสานเอาไว้ให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินอีสานและประเทศชาติต่อไป อาจารย์รักบัญชาพิมพ์พระจันทร์กล่าวว่า ดนตรีพื้นบ้านอีสานเป็นมรดกพื้นฐานที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และมีความเกี่ยวเนื่องกับการดำเนินชีวิตของชาวอีสานด้วย จึงได้สืบทอดต่อกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ส่วนมากในปัจจุบันเยาวชนรุ่นหลังเริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านน้อยลง กลุ่มนิสิตเครือข่ายศิลปวัฒนธรรมชมรมศิลป์อีสาน สาขาดุริยางคศิลป์วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัย Mahasarakham จึงจัดทำโครงการที่จะนำเอาดนตรีอีสาน เป็นการติดตามผลการดำเนินงานโครงการทางสาขาดุริยางคศิลป์พื้นบ้าน ที่เผยแพร่ดนตรีจนได้รับรางวัลประเภทโปงลางและเดี่ยวเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานระดับเขตพื้นที่
ผ้าไหมลำเลือค่ะ พี่น้อง